信じてね私を今君にあげるよ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้เราจะมารีวิวงาน POPUP Parade กันนะฮะก็จะเป็นงาน POPUP Parade จากซีรีส์ To Love Ru Darkness นั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ห้าแล้วนะฮะก็เป็นตัวละครของคุโรซากิ เมอานั่นเองนะฮะโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารีวิวไปแล้วสี่ตัวนะฮะมิคังโมโมะนานะแล้วก็ลาล่านะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะ สำหรับตัวของเมอาจังนะฮะกล่องนี้เนี่ยก็จะมาในธีมของสีเอ่อออกสีเหมือนสีเลือดหมูนะฮะเนี่ยสีไอ้ลวดลายข้างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าสีของฉากหลังเนี่ยกลับเป็นสีม่วงนะนี่เป็นสีม่วงนะฮะเห็นบ้าฉากข้างหลังนะโอเคด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นกล่องใสๆแบบนี้นะฮะมองเห็นตัว figure ด้านในแบบเต็มๆตัวเลยด้านล่างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ POPUP Parade นะฮะมีชื่อของตัวละครเมอาคุโรซากินะฮะแล้วก็โลโก้ของซีรีส์นะฮะ To Love Ru Darkness นะแล้วก็โลโก้ของ Max Factory ตรงนี้เลยนะโอเคฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นกล่องใสๆนะฮะด้านล่างก็มีโลโก้ของ POPUP Parade ด้านหลังก็เป็นลวดลายประมาณนี้เลยนะฮะด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นกล่องใสๆแล้วก็มีโลโก้ของ Max Factory อยู่ตรงนี้นะโอเคด้านใต้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะด้านบนก็เป็นกล่องใสๆแบบนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมอาจังตัวนี้เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะฮะแล้วก็จะมีตำหนิอะไรให้เราพูดถึงกันบ้างนะฮะโอเคฮะแกะเข้าออกมาเลยนะ ดึงมาเลยปั๊บนี่สำหรับตัวแพ็กเกจด้านในของเขานะฮะมันก็จะเอ่อเป็นบล็อกพลาสติกมาแบบนี้เลยนะนี่เป็นบล็อกพลาสติกแบบนี้นี่นะรอบๆของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะสังเกตว่าเมอาจังเนี่ยจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะมันจะมีฐานตัว figure แล้วก็ตัวเนี่ยอมยิ้มเห็นมาเล็กๆเนี่ยส้มๆนะฮะมีอมยิ้มอยู่ตรงนี้หนึ่งชิ้นนะฮะรวมเป็นสามชิ้นนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะฮะปั๊บฝั่งนี้อีกหนึ่งจุดปั๊บโอเค มาฮะ อมยิ้มมันชิ้นเล็กนะฮะต้องระวังมันกระเด้งกระดอนหายไปด้วยนะ <laughs> ชิ้นมันเล็กมากเลยนะสำหรับตัวเอออมยิ้มนะฮะโอเคเดี๋ยวเอามือปิดไว้ก่อนนะกลัวมันแบบกระเด้งหายเหลือเกินโอเคหยิบออกมาก่อนนะฮะนี่แล้วก็ตัวอุ๊ยอะไรเนี่ยเอาถุงถุงหลุดนะโอเค โอเคสำหรับตัวอมยิ้มเอออ๋อมันมีสกอตเทปแปะอมยิ้มมาอีกชั้นหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยวนะผมขอแกะออกมาก่อน นี่นะฮะตัวอมยิ้มของเขานะฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะชิ้นเล็กๆนะฮะต้องระวังหายให้ดีนะโอเคเดี๋ยวผมขอแกะพวกถุงพลาสติกพวกนี้ออกมาก่อนก็แล้วกันนะฮะโอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านในเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันชิ้นแรกก็จะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานรูปทรงหกเหลี่ยมตัวนี้เนี่ยมีฐานที่เป็นสีม่วงนะฮะสำหรับตัวเมอาเนี่ยนะเป็นฐานสีม่วงเป็นฐานใสนะฮะมองเห็นทะลุด้านหลังได้นะฮะนี่นะฮะทะลุเห็นด้านหลังนะมีที่เสียบเท้าอยู่สองจุดตรงนี้นะฮะสองรูด้วยกันนะก็เป็นฐานใสสีม่วงรูปทรงหกเหลี่ยมนั่นเองชิ้นที่สองฮะเป็นชิ้นเล็กๆนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปเป็นอมยิ้มนะฮะนี่นะเป็นอมยิ้มสีส้มแบบนี้เลยนะฮะเห็นปะนะทำไมในกล้องมันออกไม่ออกไม่ออกเป็นสีส้มวะ <laughs> ในกล้องเป็นสีอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่นะฮะเป็นอมยิ้มสีส้มๆนะครับต้องระวังหล่นระวังหายให้ดีนะเพราะว่ามันชิ้นเล็กมากเลยนะโอเคและชิ้นที่สามนะฮะก็เป็นตัว figure ของเราน้องเมอาจังนั่นเองนะฮะก็เป็นชุดสไตล์คล้ายๆของยามิเลยนะมีไอ้รูปคล้ายๆดาวกระจายอยู่ตรงนี้นะเห็นปะนี่สัญลักษณ์คล้ายๆของยามิเลยนะมีรูปคล้ายๆดาวกระจายติดอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นชุดเออว่ายน้ำสีออกสีดำๆนะฮะดำๆนะฮะนี่รอบๆตัวของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ โอเค เรามาประกอบร่างใส่ฐานให้เขาก็ดีกว่านะฮะเท้าของเขาก็จะมีจุดเสียบนะเอาไว้เสียบฐานอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะเราก็เสียบไปนะฮะมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะ ปั๊บเสียบเข้าไป ชึบอ่าเรียบร้อยนะฮะส่วนตัวอมยิ้มเราก็เอามาใส่มือข้างนี้ของเขานะนี่ข้างที่เขายื่นออกมาเนี่ยนะฮะเอามาใส่ข้างนี้เลยนะสำหรับตัวอมยิ้ม แล้วก็ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะฮะเวลาเสียบเนี่ยก็ต้องระวังระวังหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวไม้อมยิ้มอาจจะหักได้นะฮะถ้ากดแรงไปนะฮะนี่เสร็จแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ รูปร่างหน้าตาส้นทรงอกเอวของเขาแบบเต็มๆตัวนะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะฮะเป็นท่าทางที่กำลังยืนเท้าสะเอวแล้วก็ชูแขนชูอมยิ้มมาที่ด้านข้างนะฮะนี่ถ้าสังเกตที่ใบหน้าของเขาตรงปากเนี่ยจะมีการแลบลิ้นออกมาด้วยเห็นปะ นี่ที่ปากของเขาจะมีการแลบลิ้นมาด้วยนะฮะเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมจะมีการแลบลิ้นตวัดลิ้นออกมาด้วยนะฮะน่ารักน่าชังมากนะนี่นะฮะที่เส้นผมของเขาก็จะเป็นเส้นผมสีออกสีเลือดหมูนะจะมีการไล่เฉดสีนิดๆด้วยนะฮะบางจุดเนี่ยจะเป็นสีออกเข้มๆแต่ว่าบางจุดเนี่ยก็จะอ่อนๆนิดๆนะฮะมันจะแบบจางๆกลืนๆกันไปนะฮะมันจะไม่ได้เด่นชัดอะไรเหมือนกับพวกลาล่านะพวกลาล่าเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันสีอ่อนจนกลายเป็นสีขาวไปเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างกลืนกันไปนะฮะจะเห็นไม่ค่อยเออชัดหรือว่าอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค ส่วนเรื่องของชุดของเขานะฮะก็แน่นอนว่ามันก็เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกับทุกๆตัวนะฮะ ชุดว่ายน้ำของเขาเนี่ยก็จะมีความพิเศษหน่อยนะฮะ ตรงที่ชุดของเขานะฮะที่ยกทรงกับตัวเอ่อเกงในของเขานะฮะ มันจะมีความเอ่อมันๆเงาๆของเนื้อสีด้วยนะฮะ เห็นปะเนี่ยผมพยายามหมุนให้มันสะท้อนกับแสงนะ เห็นปะมันจะมีความเงาเงาวิบวับวิบวับนิดๆนะฮะ จะมีความเลื่อมๆมันๆนะฮะสะท้อนกับแสงนะฮะ รวมไปถึงไอ้ตัวตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ยไอ้ไอ้ลูกปัดตรงเส้นผมของเขาเนี่ย อันนี้เนี่ยสีตรงนี้เนี่ยก็มีความเงาเงาอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่เห็นปะจะมีความมันๆเงาเงาของเนื้อสีอยู่ ซึ่งก็สวยงามดีนะฮะ นี่ยืนเท้าสะเอว <laughs> นะฮะ ยืนเท้าสะเอวชูเออยื่นอมยิ้มมาให้นะฮะ นี่อมยิ้มก็เป็นสีส้มนะฮะ อย่างที่บอกไปนะ นี่ด้านหลังของเขานะฮะ เส้นผมก็ยาวสลวยนะฮะ ติดพื้นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ยาวถึงพื้นเลยนะสำหรับเส้นผมของเขา เส้นผมของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ มันจะเป็นอ่อนๆนะ เห็นป่ะเนี่ย สามารถขยับได้นะฮะ เอาไว้ด้านหน้าก็ได้นะ เนี่ยเอาไว้ด้านหน้านะ หรือว่าจะโยกมาไว้ด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเห็นไหมโยกมาไว้ด้านหลังก็ได้ หรือว่าจะโยกมาไว้ด้านหน้าก็ได้นะฮะ เส้นผมมันไม่ได้ฟิกมาแบบแข็งอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันจะมีความอ่อนระยงระยางอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เห็นปะมีความอ่อนระยัวอยู่นะฮะ นี่เห็นไหมอ่า มันจะไม่ได้มาแบบแข็งทื่ออะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็สวยงามดีนะฮะสำหรับเอ่อคุโรซากิเมอาตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันดีกว่านะฮะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีตำหนิอะไรตรงไหนให้เราพูดถึงกันบ้างนะฮะ โอเคฮะ จากที่มามองดูเนี่ยตำหนิเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยนะฮะ แล้วก็จะเป็นรอยจางๆซะส่วนใหญ่นะ จุดแรกเลยก็คือที่อมยิ้มนะฮะ มันจะมีจุดสีดำๆเปื้อนอยู่บนอมยิ้มสีส้มๆของเขานั่นเองนะ ก็เป็นจุดเล็กๆนะ แล้วก็ที่หน้าท้องของเขานะฮะ ที่หน้าท้องของเขามันก็จะมีรอยสีเอ่อสีออกส้มๆเปื้อนอยู่บริเวณหน้าท้องหนึ่งจุดนะฮะ ในภาพในกล้องเนี่ยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นรอยจางๆนะฮะ เช่นเดียวกันกับตัวที่ต้นขาด้านหลังตรงนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นรอยจางๆเหมือนกันนะฮะ มันจะเป็นรอยสีออกสีสีของเส้นผมของเขาอ่ะสีเลือดหมูอ่ะนะ เหมือนว่าตัวเส้นผมของเขาเนี่ยมันไปถูกับที่ขาแล้วสีของเส้นผมเนี่ยมันมาเปื้อนที่ขานะฮะ เนี่ยที่ขามันจะมีรอยสีสีของเส้นผมไปเปิดอยู่นะฮะ อยู่ประมาณเอ่อสองสามจุดด้วยกันนะฮะ เป็นเส้นๆขีดๆนะฮะ แต่ว่าก็เป็นรอยจางๆนะฮะ ในภาพเนี่ยไม่รู้ว่าจะเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนนะ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเหมือนกันแทบทุกตัวนะฮะสำหรับเรื่องของข้อต่อนะฮะ แต่ว่า เอ่อรอบนี้เนี่ยข้อต่อมันไม่ได้อยู่ที่ตรงบริเวณยกทรงหรือว่าตรงหน้าอกของเขาแล้ว มันอยู่ที่เอ่อช่วงล่างของเขานะฮะบริเวณขาของเขานั่นเองนะฮะเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงข้อต่อขาของเขาเข้ากับตัวสะโพกเนี่ยนะมันจะมีข้อต่อที่แบบอาจจะไม่ได้ต่อแนบชิดสนิทกับตัวตัวชิ้นส่วนสักเท่าไหร่นะมันจะมีช่องว่างเหลืออยู่นิดๆนะฮะก็เป็นเรื่องของการเก็บงานเก็บรายละเอียดนะฮะเป็นรอยของข้อต่อนั่นเองนะฮะสำหรับจุดนี้นะ ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับตำหนิของตัวนี้นะก็ถือว่าตำหนิน้อยนะฮะแล้วก็พวกรอยสีเปื้อนสีเปื้อนเนี่ยก็เป็นรอยจางๆที่เออไม่ได้เข้มหรือว่าเด่นชัดสักเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะดีกว่าตัวเออก่อนๆนิดนึงนะ โอเคฮะสำหรับงาน POPUP Parade จากซีรีส์ To Love-Ru Darkness ตัวที่ห้าคุโรซากิเมอาซังตัวนี้นะฮะถ้าเกิดต้องให้คะแนนเนี่ยผมขอให้ไปที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ กันละกันนะเหตุผลที่ให้ค่อนข้างเยอะเนี่ยเพราะว่ารอยตำหนิที่เป็นรอยสีเปื้อนบริเวณหน้าท้องบริเวณต้นขาเนี่ยมันมีรอยสีเปื้อนก็จริงนะฮะแต่ว่ามันเป็นรอยแบบจางๆอ่ะที่มันไม่ได้เด่นชัดอะไรมากมายนักอ่ะก็เลยไม่ได้หักอะไรไปเยอะนะฮะส่วนรอยที่เอออมยิ้มเนี่ยก็เป็นรอยจุดดำๆที่เป็นจุดค่อนข้างเล็กนะจุดใหญ่ๆที่ผมหักเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อต่อบริเวณช่วงขาซะมากกว่านะฮะอันนี้จะเป็นจุดหลักๆที่ผมหักคะแนนไปนั่นเองนะส่วนรอยอื่นๆเนี่ยพวกรอยคราบเปื้อนและคราบสีเปื้อนเนี่ยก็เอามาบวกลบรวมๆกันบ้างนิดหน่อยนะฮะก็เหลือ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะฮะสำหรับคุโรซากิเมอาจังตัวนี้โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ